สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการคนคุ้นชินนะคะ แล้วก็ EP นี้ค่ะ เรายังอยู่กับคุณทิพย์เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวให้คุณทิพย์แนะนำตัวอีกทีนึงค่ะ
ค่ะก็ชื่อทิพย์นะคะตอนนี้ก็มีน้องชินสองตัวค่ะเป็นแม่ลูกสองค่ะ
เป็นแม่ลูกสอง <laughs> เป็นแม่ลูกสองนะคะ ก็ถ้าท่านใดได้ดู EP ที่แล้วก็จะเห็นพอสมควรแหละว่าเรามีที่มาที่ไปในการเลี้ยงชินยังไงแบบไหน แต่ถ้าไม่งั้นนะคะ ก็จะคร่าวๆให้ก็คือคนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองที่ newborn สุดๆเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงได้ประมาณเดือนกว่าๆเองนะ จริงๆแต่ความอลังการจัดเต็มขนาดนี้
ใช่
ก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าเอ๊ะทำไมวันนี้พี่ถึงอยากมาคนคุ้นชินบ้านนี้ เพราะรู้สึกว่ามันก็จะได้ไอเดียต่างๆในการเริ่มเลี้ยง รวมถึงวิธีการเตรียมตัวอะไรต่างๆ เพิ่มมากขึ้น โดย EP ที่แล้วนะคะ เรามีการทิ้งท้ายกันไว้ในเรื่องของการพาไปตรวจสุขภาพเนาะแล้วก็การพาไปหาคุณหมอ
ใช่ ใช่
งั้นเรามาเริ่มกันภายใน1เดือนครึ่งที่เราเริ่มเลี้ยงมาเนี่ย คุณทิพย์มีวิธีการดูแลแบบไหนยังไง
อืม
แล้วก็พาไปตรวจสุขภาพยังไงบ้าง
ค่ะก็อันนี้รับน้องมาสักพักหนึ่งตัวเนี้ยคือประมาณ2อาทิตย์แล้วก็ค่อยพาไปตรวจสุขภาพนะคะก็ตรวจสุขภาพครั้งแรกเนี่ยเราก็แพนิคแหละอย่างที่เล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปที่ฟาร์มอะค่ะพาน้องไปฝากแล้วก็จะเจอ
อืม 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 ไปที่เจอน้องคู่หนึ่ง
เพื่อนอีกคู่หนึ่งที่เขาเลี้ยงเหมือนกันแล้วเขาก็เล่าให้ฟังแล้วเขาก็บอกว่าพี่ตรวจให้หมดเลยนะครับตรวจทุกอย่างตรวจทุกอย่างที่เขามีเลยครับเต็มแพ็กเกจเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออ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 ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เพื่อความชัวร์เพราะเราฟังจากเขาแล้วเรารู้สึกแบบอุ้ยตายละ
อ่าอ่าอ่า
เอาให้ชัวร์แล้วกันนะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็ไปเลยจ้ะหมอก็จริงๆหมอก็บอกนะบอกว่า999พอไหมครับ ก็บอกว่า
ตอนนั้นพอไหมครับ
ไม่พอค่ะ
No.
คุณจะต้อง
ทำอะไรบ้างครับ
<laughs> ทำอย่างอื่นเพิ่มเติมก็คือตรวจเลือด
อ่า อ่า
เอ็กซเรย์แล้วก็อัลตราซาวด์ด้วยจ้ะ ก็ครั้งนั้นก็โดนประมาณ 3,000 3,900 ก็คือเกือบ 4,000 นะคะ
ผลออกมาเป็นไงคะ
ปกติทุกอย่าง
แล้วเขาก็โทรมา พี่ลี่วันนี้หนูไปตรวจสุขภาพงี้ พอบอกราคาปุ๊บคุณทิพย์ตรวจอะไรบ้างอะ อัลตราซาวด์อัลตราซาวด์ทำไมอะ ดูตับดูไตดูนู่นดูนั่นว่ามันดีไหมอ้าวแต่เราตรวจเลือดไปแล้วนี่
อืม อืม
ก็เลยพูดกับเขาว่า จริงๆอะถ้าเราตรวจเลือดอะเราค่าเลือดมันปกติอะมันก็บอกได้ว่าตับไตปกตินะแล้วอัลตราซาวด์ทำไมอะเริ่มอึ้งเออเออ เออทิปทำเพื่อความสบายใจค่ะ
กลัวลูกมีเนื้องอกอะไรอย่างนี้ที
<laughs>
นี้ตลกมากก็คือตัวแรกอะเราก็
เต็ม steam ไป
เรียกว่าอะไรเต็ม steam ไปตัวที่สองรับวันสิ้นปี
อ่า อ่า
วันสิ้นปีวันนั้นเนี่ยบังเอิญมีหมออ้อยอยู่พอดี
หมออ้อยอยู่อ่า
ก็เลยน้องได้ตรวจเมเม่เนี่ยได้ตรวจกับหมออ้อย
อ่า
เราก็เข้าไปถึงจะเอาเหมือนเดิม ก็คือ
หมออ้อยว่ายังไงคะ
หมออ้อยบอกว่า คุณครับคืออันนี้ก็ยังเด็กอยู่แล้วก็คือตอนเด็กๆอ่ะคุณอัลตราซาวด์ปะล่ะเราก็เลยแบบ จริงตอนเด็กเราไม่อัลตราซาวด์
เออ
ข้อที่สองก็คือเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าตรวจเลือดเนี่ยก็คือน้องจะเครียดนะนี่เพิ่งรับกลับบ้านวันแรกใช่ไหม
อืม อืม
จะตรวจเลยมันก็จะเบิ้ลความเครียดเราก็เลยบอกว่า
อืม
งั้นก็ยังไม่ตรวจค่ะหมอเดี๋ยวค่อยไปตรวจครั้งหน้า
อืม อืมสรุปเมเม่โดนไป
ถ้าจะตรวจ 999 บาท
จริงๆเพียงพอไหม
พอ <laughs> เขาตรวจมาก็ปกติทุกอย่าง
ไม่แต่ต้องบอกว่าอย่างเรื่องการตรวจสุขภาพอะค่ะเข้าใจในมุมของผู้ปกครองใหม่เพราะว่าตัวแรกเนี่ยเราเพิ่งเริ่มเลี้ยงเนาะ
ใช่แล้วเราก็แพนิคทุกอย่าง
แล้ว ใช่แล้วบังเอิญคือไปฟาร์มแล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์กันซึ่งน้องที่แชร์ประสบการณ์ด้วยเนี่ยดันสุดโต่งเหมือนกันสุดโต่งก็คือเต็ม steam กับทุกอย่างเหมือนกันก็เลยทำให้ทางนี้ก็ความสุดโต่งอยู่แล้วก็เลยพะวงก็เลยอ่ะฉันจ่ายได้งั้นฉันจ่ายเลยดีกว่าซึ่งจริงๆไม่ผิดนะไม่มีทางไหนผิดไม่มีทางไหนถูกเลยเราสามารถทำได้ค่ะแต่แค่จะบอกว่าณบางช่วงเวลาจริงๆมันอาจจะไม่ได้จำเป็น แต่อย่างที่บอกถ้าเพื่อความสบายใจของเราเรา happy เราจ่ายไหวเราก็โอเคแต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วการตรวจสุขภาพของเด็กๆอ่ะแค่อย่างเมเม่ก็เพียงพอละ
อืม ใช
ซึ่งถามว่าเม่เม่ตรวจอะไรบ้าง
ก็คือตรวจสุขภาพตามปกติแล้วก็เพิ่มเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์
ก็แค่นี้
จริงๆแค่นั้นก็เพียงพอละเพราะด้วยวัยของชินชิล่าค่ะถ้าทุกอย่างมันส่งผลออกมาได้ดีอย่างเช่นน้ำหนักดีอึดีฟันดีก็ค่อนข้าง
ใช่ ค่ะ
assume ได้ว่าผลเลือดก็จะดี
อืม
ซึ่งถ้าผลเลือดดีก็จะ assume ได้ว่าระบบการทำงานในร่างกายต่างๆก็จะยังอยู่ในทิศทางที่ดี ประมาณนั้นตรวจสุขภาพผ่านไป
อืม
มีอะไรอีกบ้างคะ
ก็ นี่ค่ะน้องก็ซนนะคะคือเขาว่าเล่นกับเราแหละ แต่ว่าเขาจะรู้สึกว่าแบบมันจะมีช็อตที่เขาหนีได้
อืม เออ
ทุกทีก็นางก็หนีลงพื้นธรรมดาแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเรายืนแล้วมันมีดัมเบลอยู่ข้างๆ
อ่า
ก็คือน้องอะก็ลงไปฟาดกับดัมเบล
อ่า
เลือดไหล
ที่จมูก
ที่จมูก
อืม
นั่นคืออาทิตย์แรกที่รับไปเราก็แบบช็อก
อ่า พะวงละแม่ panic แม่ panic
เราก็ซึมลูกก็ซึมเราก็ดู2
อ่า
ชั่วโมง คือคนไม่ไหวอะไม่ใช่ชินคนไม่ไหวอะเรา
อ่า แม่ เรา
ก็รู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วเธอ
ฉันไม่ไหวแล้วเออ
ฉันต้องพาเธอไปโรงพยาบาลก็
เออ
พาน้องไปโรงพยาบาลก็คือไปถึงหมอก็อึ้งเหมือนกันนะเพราะว่าตรงเนี้ยมัน
มันมีแผลเนาะ
แผลเปิดก็คือตอนแรกหมอก็พิจิตว่าแบบน่าจะบวมอ่ะ
อืม อืม
ก็ให้ยาแก้ปวดแก้บวมอะไรมาแต่โชคดีที่คิดว่ามันน่าจะแค่ถาก
อืมอืม
อ่ะก็เลยหายเร็วแต่ก็ต้องกินยา
อืม อืมซึ่งเคสเนี้ยค่ะต้องบอกงี้ค่ะว่าชินชิล่าเป็นสัตว์ที่เขาค่อนข้างซนเนาะแล้วก็กระโดดโลดเต้นอยู่แล้วบางครั้งอ่ะเขาถ้าเขาไม่ได้ประมาณตัวเองมันก็มีโอกาสเหมือนกัน
อืม
หลังจากนั้นนี่ก็คือดัมเบลทุกอย่างก็เก็บเข้าที่เข้าทางเสร็จสรรพเลยเพียงแต่ว่าถ้าถามพี่เหตุการณ์อันนั้นมันน่าจะเป็นเหมือนโดนถากๆแหละแต่เขาคงมีการกระแทกแล้วเขาก็คงแบบดูยังมึนๆอยู่
ใช่ อืม มึน อืม
ซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่ถูกนะคะก็คือเราเฝ้าดูอาการสักแป๊บหนึ่งถ้าดูแล้วแนวโน้มทิศทางไม่ว่าจะความรู้สึกของเราหรือตัวเขาก็แล้วแต่มันยังไปในทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันไม่ stable อะเราก็พาเขาไปตรวจสุขภาพ
อืม
อ่ะซึ่งอันนี้ตรวจสุขภาพปกติอันนี้เท่าไหร่จำได้ไหม
ใช่ อันนี้ประมาณ1,100
อ่าอันเนี้ยคือค่าตรวจสุขภาพโดยปกติทั่วไป
ใช่
สำหรับเด็กๆก็จะเอเวอเรสอยู่ที่ประมาณสัก1,000 บาทในกรณีอย่างเงี้ยค่ะ แผลข้างนอกที่ไม่ได้มีการเอ็กซเรย์อะไรแล้วก็กินยานั่นนู่นนี่
รวมค่ายาแล้ว
ใช่ก็จะอยู่ที่เอเวอเรสประมาณนี้
ใช่
อ่ะมีอีกไหมมีอีกไหมเมเม่ไอโมโม่เนี่ย
ค่ะ มี โมโม่เนี่ยก็มีวีรกรรมกินขนมเยอะ ช่วงละกินขนมเยอะหมอก็ตรวจอึแล้วก็บอกว่าคือว่าอันนี้น่าจะอีกนิดนึงจะท้องเสียแล้วนะครับให้อาหารเม็ดหรือว่าขนมเยอะเกินไปหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
ก็คือช่วงนั้นน่าก็อยากจะให้นางอ้วน
อ่า
ก็ให้กินแบบลูกเกดอะนิดหน่อยลูกเกดคือวันละ วันเว้นวันวันละ
อืม
ครั้งละชิ้นแต่ว่าให้กินข้าวโอ๊ตด้วย
อืม อืม
ก็ปรากฏว่าไม่ได้
อืม
ก็คือตอนนี้ก็เลยงดไปก่อนขนมก็คือ
อืมอืม
จะให้แค่หญ้า
อืมอาหารเม็ด
แล้วก็อาหารเม็ดคุกกี้เนี่ยเคยให้ด้วยแต่คุกกี้อ่ะคือถ้าให้ปุ๊บอ่ะกินหมดตัวเลยนะแต่ไม่กินข้าว
อืม อืม อ่ะอืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะงั้นต่อไป
งั้นเราต้องจับ
โนขนม
เราต้องจัดการใหม่ละ
ใช่
อ่ะงั้นมาย้อนดูเจ้าตัวเมเม่ตัวที่สองรับมาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ตอนนี้เมเม่ smooth เมเม่เขาเป็นคนเป็นเด็กรู้งานนะ
อ่า
นางตลกมากนางอ่ะจะ แทะกรงแต่ถ้าเราอ่ะเดินไปปุ๊บอ่ะจะทำหน้าเหมือนแบบ
อืม ฉันไม่ได้ทำ
ฉันไม่ได้ทำ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่านางอะอยากจะให้เราเปิดกรงเพื่อที่ว่าบางครั้งอ่ะจะมีช็อตที่เราเปิดกรงใช่ไหมแล้วนางจะหาจังหวะแบบ
อ่า
ลอดออกมา
อ่า อ่า
บางครั้งอะลอดมาอยู่แค่ตักเรานะก็ดู happy ละแต่บางครั้งมันเผื่อฟลุกไงเผื่อหลุดออกจากตักไปได้ก็จะได้วิ่งเล่นแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ล่าสุดก็คือนางคือดึงหญ้า ทางยวงออกจากถ้วยมาทิ้งไว้กลางกรง
ทำไมอ่ะ
ให้เราเปิดกรงไปเก็บเพราะว่าแม่ชอบทำความสะอาดกรง
อ้า ว แม่ก็คือเป็นแบบสะอาดมากกริบมากเนียบมากเห็นสกปรกไม่ได้ต้องทำ
ใช่
ลูกรู้ลูกก็เลยเอาหญ้าออกมาไว้ตรงกลาง
ตรงกลางกรงเลยดึงคาบออกมาแล้วก็ทิ้งระเกะระกะไว้กลางกรงร้ายไหม
อ่า แม่ก็จะเปิดกรงฉันก็จะได้พุ่งออกมา
อ่ะ ใช่แต่ว่าถ้าช็อตนั้นก็คือไม่เปิดกรงให้นาง
อ่า
เพราะว่าถ้าเปิดกรงอ่ะจะเรียนนางจะเรียนรู้ละว่าเนี่ยเปิดกรงแล้ว เรียกว่าไงนะทำหญ้ารก
อ่า
จะได้เปิดกรง
เขาจะทำอ่า
ดังนั้นก็คือ
นี่ก็คือแม่ก็รู้งานกว่า
ทิ้ง ใช่ต้องบอกว่าพี่ชุ่มสอนมาค่ะหลายเรื่องมาก
อ๋อ แล้ว นั่นหมายความว่าตอนเนี้ยพอเราเลี้ยงสองตัวซึ่งจริงแล้วยังเลี้ยงได้ไม่นานแต่ฟังดูแล้วว่า
ค่ะ อืม
รู้ที่จะเขาเรียกนะแต่ฟังดูแล้วว่ารู้นิสัยของเด็กๆทุกตัวเยอะเหมือนกันนะ
อืม
อืม
ก็เราอยู่ด้วยกันเกือบตลอดเพราะว่าจริงๆตอนแรกเราก็คิดว่าแบบ ชินอ่ะ20 นาทีวันละ20 ไม่ใช่
อืมพอเลี้ยงมีความสุข
สรุปแล้ว พอสรุปแล้วพอตอนที่เรากลับมาเนี่ยเงียบเงียบละเงียบเงียบละตอนที่เรากลับมาเนี่ยเขาก็จะมารอเล่นละ
อ่า อ่า
ก็คือเล่น กับชินในกรงบ้างให้อาหารทำความสะอาดกรง
อืม
อาบทรายพาไปเล่นก็ถ้าที่บ้านก็จะให้เล่นในห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำก็ต้องเรียกว่าอะไรนะต้อง
อ่ะแห้ง
แห้งเย็น
อ่า
แห้งและเย็น
แล้วก็ไม่มีรูต่างๆที่อันตราย
ใช่ใช่เราก็ปิดทุกอย่างเรียบร้อยก็คือให้นางไปวิ่งเล่นได้
อืม งั้นแปลว่าโจทย์ตอนแรกที่เราเลี้ยงน้องๆแล้วเราอยากได้เพื่อนอยากได้ความฮีลใจก็คือตรงโจทย์
อืม ตรงโจทย์ทุกอย่างก็คือมัน
ก็คือ happy เลย
happy เลยเพราะว่าแบบเหมือนทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะ อันนี้เขาเหมือนเด็กอะค่ะเหมือนเด็กเล็กๆอะที่เราเรียกว่าอะไรมันมีความน่ารักของมันอยู่
อ่ามีความแค่มองก็มีความสุขแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
งั้นถามเพิ่มเติมค่ะก็คือเรื่องของกรง
ค่ะ
กว่าที่จะมาเป็นกรงเนี้ยแน่นอนแหละว่ามันไม่ใช่กรงนี้กรงแรกแน่นอนที่เราเริ่มเลี้ยง
อืม อืม
ตอนแรกเนี่ยเราเลี้ยงเป็นกรง R5 R6
ใช่
ทำไม ถึง มาเป็นกรงนี้เพราะอะไร
อืม อ่า
อ่า
หลักๆเลยเพราะว่าอันเนี้ยอยู่ในห้องนอนแล้วก็
อืม
กรงอันเนี้ยคือเป็นกรงที่สูงคือเคยถามพี่ลี่เนาะว่าแบบถ้าอยากจะ extend กรงเนี่ยยังไงกว้างหรือสูงพี่ลี่บอกว่าสูงสี่สูงชินชอบอ่ะ
อืม สูง อืม
เราก็เลยโอเคถ้ากรงสูงก็แบบนี้แหละ
อืม
เขารู้งานค่ะ
เขาชอบจริงเขาเดินมาบอกว่าฉันชอบ
เออเขาชอบ ชอบ
นี่ช
<laughs> อื
อบโมโมชอบ
ม อ่าค่ะก็ พอเราคิดว่าแบบเอ้ยมันจะยังไงเราก็เริ่มไปดูละว่าเราอยากจะทำกรงแบบไหนก็เป็นเห็นกรง
อืม อืม คุณเติ้ลอ่า
คุณเติ้ล คุณเติ้ลเราก็รู้สึกว่าเอ้ยกรงนี้เราชอบเรา
อืม
เอามาโมทำให้มันเข้ากับห้องเราอ่ะ
อืม
ก็เลยได้มาเป็นกรงนี้
อื
ในห้องนอนก็จะยังเหลือที่เอาไว้เล่นโยคะได้
ม
นะคะถ้าวางอย่างนี้จะเล่นโยคะได้ถ้าวางอีกแนวหนึ่งจะเล่นโยคะไม่ได้
อืม จะเล่นไม่ได้
<laughs> ก็เลยวางแบบนี้ค่ะเพราะว่ากรง R5 เนี่ยก็ มันก็ลำบากนิดนึงตรงที่แบบเหมือนมันเป็นซี่ๆอย่างเงี้ย
เออ อืม
อะไรอะไรมันก็ กระเด็นออกมาด้วยข้อที่หนึ่ง
ด้วยความที่เป็นคนรักสะอาดแหละเนาะ
ใช่
มันอดทนเห็นฝุ่นเห็นผงอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ นิดเดียวคือเราก็รู้สึกว่าแบบ จะต้องเก็บอะไรเงี้ย
ก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนกรงจาก R5 มาเป็นกรงลักษณะแบบนี้
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เด็กๆขึ้นกรงเดี๋ยวเลี้ยงไปสัก1เดือน2เดือน3เดือนแล้วจะเป็นยังไงอันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้มาถ่ายเพิ่มเติมหรอกแต่จะรบกวนคุณทิพย์ช่วยอัปเดตให้ในคนรักชินให้หน่อย
ได้ค่ะ
ว่าแบบพอเป็นกรงแบบนี้แล้วเรา happy อะไรยังไงแบบไหนด้วยโจทย์ condition ของเราที่
อืม
เราเป็นคนรักสะอาดไม่อยากให้มีฝุ่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สุดท้ายค่ะอยากจะถามว่าตั้งแต่ EP แรกที่เราเริ่มหาข้อมูลเริ่มเลี้ยงชินนู่นนี่นั่นมาจนถึงวันนี้ที่ เรารับน้องมาเลี้ยงละไม่ใช่แค่1ตัว2ตัวเราพาไปตรวจสุขภาพเราเจออุบัติเหตุหลายๆอย่างที่ต้องมีพาไปพบหมอนั่นนู่นนี่จนถึงวันนี้อยากจะฝากอะไรกับ น้องๆที่ดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้องๆเพื่อนๆที่เลี้ยงอยู่แล้วเพิ่งเริ่มเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ เราผ่านอะไรมาบ้างแล้วเราอยากจะบอกอะไรเขาบ้างว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอันนี้ก๊อปปี้ฉันเลยอันนี้แบบอย่านะอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้างคะ
คือคิดว่าก็หลักๆอันที่หนึ่งก็คือบางครั้งความเยอะมันก็เยอะไป ก็ต้องแบบเหมือนเพลาๆนิดนึงเลยอะค่ะ
อืม
จัดการค่าใช้จ่ายแล้วก็ทรัพยากรอย่างเหมาะสมแล้วก็เรื่องที่สองก็คือที่ว่าสังเกตน้องเวลาเราอยู่กับเขาเนี่ยค่ะก็สังเกตว่าแบบนิสัยเขาเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยบางครั้งมันก็จะช่วยให้เราสปอต
อืม อืม
ความผิดปกติเขา
อ่าอ่าอ่า
ได้ดีกว่าอืมใช่ใช่ใช่
สังเกตได้ดีกว่า ซึ่งมันต้องยอมคุณทิพย์นะเพราะว่าเพิ่งจะเลี้ยงได้หลักเดือนนิดๆเองแต่ว่า
อืม
รู้จักนิสัยลูกและต่างๆของลูกค่อนข้างเยอะอยู่นะอืม
ใช่ใช่ก็เลี้ยงเรียกว่าอะไรอะเหมือนติดเขาด้วยอะบางครั้งเราก็อยู่บ้านเราทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเนาะ
อืม อืม
ตอนแรกเราก็คิดว่าวันละ20 นาทีก็ไม่ใช่
ทั้งวัน
มันคือทั้งวัน <laughs> ใช่
คือเราก็ happy กับเขาได้ทั้งวัน
ใช่เราก็ happy กับเขาได้ทั้งวันอืมค่ะ
อ่าสุดท้ายมีฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้าสมมติว่าตัดสินใจว่าเอออยากจะได้กรงแบบเนี้ยก็คือคิดว่าอาจจะให้ศึกษาดีๆ
อ่า
ว่าแบบเออเราอะแบบ จะเอากรงแบบไหนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมีรายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะเนาะก็
อืมอืม
ลง detail เยอะที่สุดเพื่อที่ว่าอันเนี้ยก็ไม่แน่ใจมีคนพูดไว้เนาะว่า
มีคนปรามาสไว้
เออมีคนประมาสไว้ว่า
ว่านี่ไม่ใช่กรงแรกแน่นอนเดี๋ยวน่าจะต้องมี
อืม
modify เป็น กรงคุณทิพย์เวอร์ชัน2เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นแบบไหน
เวอร์ชันสอง ค่ะก็คิดว่าเราอันเนี้ยคือเราก็คิดนานนะว่าแบบเออจะทำยังไงก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงใช่แต่ว่า
จะตอบโจทย์จริงๆไหมนี้ฝากไว้เป็นการบ้านโอเคสุดท้ายนะคะก็ขอบคุณคุณทิพย์นะคะวันนี้ให้เรามาบุกบ้าน
ใช่ ค่ะ
มือใหม่ด้วยแล้วก็ประสบการณ์เรียกว่ายังใหม่แต่ว่าแน่นมากเชื่อว่า2 EP 3 EP ที่เรามาบ้านคุณทิพย์เนี่ยน่าจะได้ความรู้เยอะพอสมควรเหมือนกันค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Fairychin Channel ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ